You make me feel so.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม HALLCOOLGAMER ก็วันนี้นะครับผมผมจะมาอธิบายสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมหรือว่าผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับผมว่าผู้เล่นใหม่ควรมีอะไรบ้างนะครับผมไว้กับ ไอ ดี นะครับผมทุกคนทุกคนอ่ะ ก็มาที่เริ่มอันแรกเลยนะครับผมสำหรับทางค่ายนะครับผมอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับผมทางค่ายเขาจะแจกตั๋วให้เรานะครับผม เป็นตั๋วใช้อัญเชิญผู้เล่นใหม่เพื่ออัญเชิญจอมเวทติดต่อกันได้สิบครั้งนะครับผมสูงสุดคือยี่สิบครั้งนั่นเองนะครับผมทุกคนก็โอกาสทั้งหมดยี่สิบครั้งในการอัญเชิญนะครับผมผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคุณสามารถบันทึกผลการอัญเชิญได้ติดต่อกันสิบครั้งนะครับโดยผลผลลัพธ์อันอัญเชิญที่บันทึกไว้ก่อนหน้านั้นจะหายไปนะครับผมแทนตัวละครับผลใหม่ ที่บันทึกก็คือว่าถ้าตัวละครซ้ำก็มันจะกลายเป็นตัวอื่นแทนนั่นเองนะครับผมทุกคนอ่าแล้วก็ ต่อไปนะครับผมเป็นการอธิบายเกี่ยวกับตัวละครนะครับผมฮีโร่ทั้งหมดหกฮีโร่นั่นเองที่ทุกคนต้องมีไว้กับตัวนั่นเองนะครับผมทุกคนโอเคครับผมเริ่มมาที่ตัวแรกนะครับผมอันนี้เป็นสาย debuffer นะครับผมนั่นก็คือโลตัสนั่นเองนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความคล่องแคล่ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill ยืดระยะเวลาของ debuffer ออกนะครับลดระยะต้านทานความเสียหายเลเวลสามของศัตรู อ่าแล้วครับต่อไปเป็น special skill นะครับผมนั่นก็คือ skill ที่สามนั่นเองนะครับผมทุกคนอ่า skill ที่สามนะครับผมให้ผล หมดสภาพเลเวลสามกับศัตรูทั้งหมดโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเร็วเลเวลสามโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเอา buff ทั้งหมดออกนั่นเองนะครับผมก็คือว่าอธิบายง่ายๆเลยก็คือ skill ที่สองนะครับผมก็จะมีความยืดตอบสนองเกี่ยวกับเอ่อ debuffer ออกนะลดความต้านทานความเสียหายนะครับ ก็คือลด damage นั่นเองนะครับผมทุกคนอ่าส่วน skill พิเศษก็คือ skill เลเวลสามนะครับผมก็คือจะเอา buff ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกแล้วก็ลดความเร็วของศัตรูนะครับผมเลเวลสามนั่นเองนะครับผมทุกคน อ่าละครับผมต่อไปเป็นตัวมาร์กนะครับผมตัวมาร์กก็เป็น Defender นะครับผมเป็นสายป้องกันนั่นเองนะครับผมทุกคนตัวนี้ก็ควรมีไว้นะครับผมอ่าเจ้าตัวโลตัสแล้วก็มาร์กนั่นเองนะครับทุกคนส่วนตัวมาร์กมี skill อะไรบ้างนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยั่วยุศัตรูนั่นก็คือทำให้ศัตรูโมโหนั่นเองนะครับผมทุกคน skill ที่สองโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun นะครับผมลดละเอ่อลดการป้องกันเลเวลสามหากศัตรูได้รับ ผลของ stun นั่นเองนะครับผมส่วน special skill นะได้ผล ก็คือเสริมกำลังเลเวลสามโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะ ยืดระยะสถานะนะครับผมอ่ะก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะยืดสถานะการ stun ของศัตรูนะครับผมทุกคนก็เสริม กำลังเลเวลสามให้กับเราด้วยนะครับผมอ่ะส่วน skill ที่สองก็คือโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะศัตรูโดน stun นั่นเอง ตัวมาก็ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ ต้องมีไว้กับตัวนะครับผมทุกคนกับโลตัสนี่ผมบอกได้เลยว่าสองเจ้าใครมีเจ้าสองตัวนี้ก็คือสามารถเล่นได้ยาวๆนะครับผม อ่าต่อไปนะครับผมเป็นตัวของโนเชลนะครับผมซิลวานะครับผม debuffer นั่นเองนะครับผมทุกคน ก็โนเชลสามารถเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งโดยง่ายนะครับผมอ่า skill ของเลเวลสองนะครับลดพลังโจมตีเวทนะครับผมเลเวลสามทั้งหมดออกนะครับผมส่วน special skill นะให้ผลปลดล็อกเอ่อปลดอาวุธเลเวลสามกับศัตรูทั้งหมดก็คือ ultimate ของโนวานะครับโนเชลนะครับผมผู้ผิดอ่าโนเชลก็คืออาวุธก็คือเหมือนจะปลดออกก็อาจจะไม่มี damage จากอาวุธนั่นเองนะครับทุกคนส่วน skill ที่สองก็ลดพลังโจมตีเวทนะเลเวลสามของศัตรูทั้งหมดอ่า ก็ตัวนี้ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมมันยังยังไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับผมส่วน No Shell นะครับผมทุกคนอ่ะต่อไปเป็นวิลเลียมนะครับผมเป็นสาย supporter ตัวนี้ก็ถือว่าต้องมีไว้เหมือนกันนะครับผมทุกคนตัว supporter วิลเลียมนะครับผมก็ skill ที่หนึ่งโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะจะแปลงร่างเป็นศัตรูก็คือ Copy ร่างนั่นเองนะครับผมส่วน skill ที่สองก็จะเพิ่มความโจมตีเลเวลสามให้กับพันธมิตรนะครับผมเพิ่มความโจมตีเลเวลสี่ให้กับพันธมิตรเหมือนกันอ่าก็คือว่าง่ายๆเป็นสาย support ชื่อบอกอยู่แล้วนะครับผม supporter ก็คือเสริมพลังให้กับตัวฮีโร่ของเราทั้งสามตัวนั่นเองนะครับทุกคนส่วนต่อไปเป็น special skill นะให้ผลเสริมกำลังเลเวลสามกับพันธมิตรทั้งหมดแล้วก็ให้ผลได้โต้กลับกับพันธมิตรที่พลังโจมตีสูงสุดนะครับผมก็คือ ให้ผลก็คือเสริมโจมตีเลเวลสามกับพันธมิตรก็คือแบบเหมือนเราโจมตีใส่ skill เลเวลสามเนี้ยพันธมิตรก็จะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับวิลเลียมนะครับผมเวนเวนเจอร์นะครับผมก็เจ้าตัวนี้ก็มีไว้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมทุกคน ต่อไปนะครับผมเป็นข้อตัวของ ลินเอ่อโบวาโบวามอนตี้นะครับผมเจ้าตัวนักวาดนั่นเองนะผมขาดนะครับทุกคนอ่า เป็นสาย debuffer นั่นเองนะครับผมทุกคน ก็ skill เพิ่มความเสียหายที่ระยะกำหนดเป็นขัดขวางการเคลื่อนไหวของศัตรูนะครับผม ส่วน skill ที่สองนะครับผมลดพลังโจมป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูทั้งหมดโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้าง buff ของศัตรูสอง buff นะครับผมก็คือเอาไว้ล้าง buff ติดสถานะนั่นเองเจ้าตัว debuffer นะครับผมของลินนะครับผมอ่า skill special skill ก็คือ special ก็เลเวลเอ่อ skill ของ skill ขั้นสามนะครับผมทุกคนก็ให้ผลหมดสภาพเลเวลสามกับศัตรูทั้งหมดนะครับโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ที่จะ stun ศัตรูนั่นเองนะครับผมก็มีโอกาสที่ stun ด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ผลเลเวลหมดสภาพเลเวลสามกับศัตรูทั้งหมดก็คือเลเวลสามของศัตรูจะไม่สามารถโจมตีเราได้เลยนะครับผมทุกคนอ่าก็ส่วน skill ระยะติดตัวนะครับผมขยายระยะเวลาของ debuff นะครับผมก็ยืดหยุ่นออกไปนะครับผมอ่าว่าง่ายๆเลย ต่อไปเป็นสาย attacker นะครับผม Jack the Ripper นะครับผมเจ้าตัวนี้ผมไม่แนะนำนะครับผมใครที่มีอยู่ผมแนะนำเป็นลีดีกว่านะทุกคนอ่า skill เขามีอะไรบ้างนะเชี่ยวชาญการโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับผมอืมเป็นสายโจมตีใส่เดี่ยวตัวเดียวเดียวไม่ได้เป็นหมู่นะครับทุกคนอ่าเพิ่มความเสียหาย critical สิบเปอร์เซ็นต์ นะตามจำนวน buff ที่มีผลอยู่กับกับตัวว่าง่ายๆนะครับผมอ่า skill ติดตัวก็ให้จะให้ผลตัดเอ่อซึ่งเพิ่มจะเพิ่มพลังความเสียหายที่ตามมาครับสัดส่วนพลังชีวิตที่เหลือสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือว่าง่ายๆก็คือจะให้ผลตัดซึ่งจะเพิ่มความเสียหาย damage สัดส่วนก็คือจากพลังชีวิตทั้งหมดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็พลังเลือดเหลือน้อยก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ศัตรูก็เหมือนจะเพิ่มขึ้นไปประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะคร่าวๆก็ทั้งหมดฮีโร่นะครับผมก็ผมได้พูดไปแล้วก็มีเท่านี้แหละครับผมทุกคนอ่าสำหรับมือใหม่ก็ที่ผมจะแนะนำนะครับผมควรมีไว้ก็คือม้ากับเจ้าตัวโลตัสนั่นเองนะครับผมทุกคนก็เพื่อนๆตัวไหนที่ได้ตัวอื่นก็ผมแนะนำรีหาดีกว่านะครับผมทุกคนก็เอาเป็นรีที่ตัวที่เราถูกใจแล้วมันเล่นได้ยาวๆนะครับผมทุกคนก็คลิปตอนนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับผมทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมทุกคนสวัสดีครับ
ครับ